ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับก็มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยมีอาชีพขายของทางออนไลน์นะครับบอกว่าเนี่ยถูกพนักงานส่งพัสดุยกพวกนับสิบมารุมทำร้ายนะฮะ เอ่อเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องพาครอบครัวเนี่ยหนีตายไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะว่ากังวลในเรื่องความปลอดภัย เดี๋ยวไปดูภาพกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเรื่องหน่อยนะครับ นี่คือภาพกล้องวงจรปิดนะครับที่บอกว่าถูกพนักงานส่งพัสดุของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งพาพวกนับสิบ มารุมทำร้ายถึงภายในบ้านจนผู้เสียหายต้องก้มลงกราบร้องขอชีวิตอีกฝ่ายจึงยอมยกพวกเนี่ยกลับออกไป เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในบ้านของผู้เสียหายที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับภายหลังเขาก็ไปแจ้งความแล้วแต่คดีก็ยังไม่คืบนะครับและยังเห็นว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุยังมาวนเวียนขับขี่รถวนดูหน้าบ้านอยู่ตลอดก็เลยกลัวฮะตัดสินใจพาครอบครัวหนีตายย้ายบ้านออกไปอยู่ที่อื่น และล่าสุดได้ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายไหมต้องรอดนะครับนายเอนามสมมุติอายุ สามสิบเอ็ด ปีเล่าให้ฟังบอกว่านะครับวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขากับแฟนเนี่ยออกไปกินข้าวนอกบ้านไม่อยู่บ้าน ต่อมา ได้มีโทรศัพท์เนี่ยโทรหาก็คือเป็นพนักงานส่งพัสดุเนี่ยโทรเข้ามาหาแฟนสาวแต่ก็ไม่ได้รับสาย ต่อมาเมื่อมีการโทรกลับไปนะฮะก็รู้ว่าอาจเป็นเบอร์ของพนักงานส่งพัสดุก็เลยถามว่าเนี่ยจะมาส่งของให้ใหม่ได้เมื่อไหร่ปลายสายก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าไปมาแล้วไม่อยู่บ้านเนี่ย จากนั้น สักพักหนึ่งตอนบ่ายทางผู้ก่อเหตุก็กลับเข้ามาใหม่โดยเขาเป็นคนไปสแกนจ่ายเงินให้ แต่ท่าทางของผู้ก่อเหตุเหมือนยังไม่ยอมจบเรื่องเพราะได้มีการตะโกนด่าแฟนสาวของเขาที่อยู่ในบ้าน นะลักษณะที่หาว่าเนี่ยแฟนสาวเนี่ยไปโวยวายใส่ หลังจากนั้นทางฝ่ายผู้ก่อเหตุก็กลับไป แล้วก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งโดยพาพวกมาด้วยเนี่ยสิบกว่าคน มารุมทำร้ายเขาถึงในบ้านนะครับ หลังเกิดเหตุตัวเขากับแฟนสาวต้องหนีตายย้ายบ้านออกมาจากที่เกิดเหตุเพราะเกรงจะถูกตามมาทำร้ายอีกนี่นะครับ เดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายนะครับ
คุยกันไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็เลย บอกว่า ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเข้ามาส่งให้เลยมันก็แป๊บเดียวครับเขาบอกว่าเขาไปไกลเป็นสิบกิโลแล้วแต่เขาก็มาแป๊บเดียวเขาก็ พี่จะเอาไงกับผมแฟนพี่อ่ะจะเอายังไงกับผมอ่าแฟนพี่อ่ะมีปัญหาอะไรกับผม อ่าทำไมต้องมาโวยวายใส่ผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตอนแรกเราไม่คิดว่าอะไรหรอกเขามาส่งเราก็จ่ายเงินแทนก็เขาไม่เห็นหน้าแฟนเราก็คงไอ้นี่ไปแต่เหมือนเขาเห็นผ่านประตูมองเข้าไปเหมือนจงใจแบบจะหาเรื่องแฟนผมอ่ะคือเขาไม่ยอมพูดอะไรนอกจากคำว่าผมไปมาแล้ว แค่นั้นเองผมไปมาแล้วอย่างเดียวคือเขาอารมณ์ประมาณว่าเขาจะ ผมไม่อยากมาส่งอีกอะแต่เราไม่ได้สนใจที่ว่าจะมาส่งไหม หรือจะมาส่งจะมาส่งให้อีกไหมเราแค่จะถามว่าจะจะจะเอายังไงคือจะมาส่งเป็นพรุ่งนี้ไหมเราแค่อยากรู้แค่นั้นเขาเขาเขาไม่สนใจเขาเขาพูดโมโหใส่เราเลยเขาไม่สนใจเลยว่าเรา ว่าเราจะอะไรยังไงคือเขาไม่ไม่ไม่สนใจที่เราจะถามเลยอ่ะเขาบอกแค่ว่าผมไปมาแล้วแค่นั้นเอง
นี่นะครับ เอ่อเขาบอกว่าเนี่ยตัวเขาได้รับบาดเจ็บนะ ตอนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เพราะว่าฟันหน้าด้านบนเนี่ยหักไปด้วยนะตอนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะครับส่วนแฟนสาวฮะนางสาวบีนามสมมุติวัยสามสิบสามปี บอกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุที่ผู้ก่อเหตุวนรถกลับมารอบแรกหลังจากส่งของเสร็จผู้ก่อเหตุได้พูดทิ้งท้ายบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ต่อมาช่วงค่ำสองทุ่มผู้ก่อเหตุได้ยกพวกมารุมทำร้ายรุมกระทืบนายเอแฟนหนุ่มของเธอจนต้องกราบขอชีวิตเพราะตอนนั้นนายเอได้รับบาดเจ็บส่วนเธอก็ถูกพวกของผู้ก่อเหตุที่มีผู้หญิงมาด้วยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ คนเข้ามาทำร้ายด้วยการกระชากและตบตีนะฮะ ทั้งนี้เพิ่งเจอผู้ก่อเหตุเข้ามาส่งของให้ครั้งแรกอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคดีนะครับ นี่นะฮะอย่างที่บอกนะฮะเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางนายเอกภพเหลืองประเสริฐนะผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าหลังจากนี้จะประสานไปทางผู้กำกับสภ.บ้านบึงเพื่อที่จะเร่งรัดติดตามความคืบหน้าของคดีเรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่องซับซ้อนนะ เชื่อว่าน่าจะสามารถติดตามตัวได้ไม่ยากนะครับ รวมไปถึงเนี่ยอยากจะให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวก็เข้ามามอบตัวเลยรวมไปถึงบริษัทขนส่งก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบที่พนักงานของบริษัทคุณเนี่ยมาก่อเหตุนะฮะ เออก็ถือว่าเป็นพฤติการที่อุกอาจแล้วก็เนี่ย มันเป็นข้อหาที่ร้ายแรงด้วยนะครับ